สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เจอกันอีกเช่นเคยนะคะ กับส้มและรายการ เจ ซี Store ค่ะ รายการที่หยิบสินค้าในคลังของ เจ แอนด์ ซี นับหมื่นรายการมาแนะนำนะคะ เอาละค่ะ คุณผู้ชมค่ะ วันนี้เอาใจนะคะสำหรับคนที่รักกาแฟหรือว่าคอกาแฟก็ว่าได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่ว่าสำหรับนะคะคนที่ทานกาแฟทุกวันนะ จริงๆส้มมีเพื่อนหลายคนมาก ที่ชื่นชอบเลยอะในการดื่มกาแฟเป็นชีวิตจิตใจ แต่ว่าอย่างเพื่อนๆหลายคนนะคะ ด้วยความที่เร่งรีบเนาะแล้วก็ไม่ได้มีกาแฟคุณภาพติดไม้ติดมือนะคะ หรือว่าอยู่ในบ้านเนาะเขาก็มักจะเลือกนะคะกาแฟเนี่ยนะคะ ตามแบบร้านต่างๆ หรือบางทีเนี่ยเวลาที่เราไปซื้อเราก็ได้แต่พวกน้ำตาล พวกครีมเทียมที่มันสร้างความอ้วนนะเออสร้างสารพิษภายในร่างกายมากกว่าการได้รับสารจากกาแฟจริงๆถูกปะฉะนั้นวันนี้คุณผู้ชมสำหรับใครที่ชอบดื่มกาแฟนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะมีกาแฟคุณภาพที่เป็นกาแฟที่ประทับใจและสามารถเสริมสร้างสุขภาพที่ดี คือทานกาแฟแล้วอ่ะต้องไม่เสียสุขภาพด้วยนะคะ วันนี้มีหนึ่งผลิตภัณฑ์มาแนะนำกับ Join and Coin Corporation ค่ะ นี่เลยสำหรับสมาชิกของ Join and Coin Corporation ต้องรู้จักอยู่แล้วนะคะ นี่คือ Join Coffee three in one นะคะ ถามว่าทำไมต้องเป็น three in one ก็คือว่าเป็นกาแฟที่มี สาม แต่สำเร็จรูปในหนึ่งเดียวนะคะ เป็นกาแฟที่ปรุงสำเร็จรูปคุณผู้ชมค่ะเป็นชนิดผงนะคะ ก็คือ หนึ่ง แพ็คนะคะ แบบนี้จะมีทั้งหมด เก้า ซองด้วยกัน เดี๋ยวจะบอกราคาว่าทำไมมันถึงคุ้มค่าขนาดนี้นะคะ อย่างแรกคุณผู้ชม Join Coffee three in one เนี่ยนะ มันเป็นกาแฟอาราบิก้าที่มีคุณภาพสูงมากๆ สำหรับใครที่ชอบทานกาแฟอยู่แล้วส้มว่าน่าจะทราบว่าถ้าเกิดว่าเป็นกาแฟที่มีนะคะ คือเป็นกาแฟอาราบิก้าเนี่ยนะคุณผู้ชม กลิ่นจะหอม คุณภาพสูงแล้วเลิศอยู่แล้วนะคะ รสชาติกลมกล่อมด้วยนะคะ กาแฟอาราบิก้าเนี่ยนะคุณผู้ชม ปลูกยากนะ ดูแลยากด้วย ราคาแพงด้วยส่วนใหญ่ที่เขามาทำกาแฟเนี่ย จะมาทำเป็นกาแฟแบบคั่วบดนะคะ ซึ่งจุดเด่นนะคะของอาราบิก้าเนี่ยนะคะ ก็คือมีกลิ่นหอมด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีสารที่ทำให้เวลาที่เราทานกาแฟเนี่ยนะหนึ่งเลยนะ เวลาคนทานกาแฟจะรู้สึกว่ามันจะมีคาเฟอีนที่สูงใช่ปะตัวนี้นะคะคาเฟอีนต่ำแต่ว่ามันจะช่วยในการเสริมสร้างความกระปรี้กระเปร่านะคะ แล้วก็ความสดชื่นเวลาคุณดื่มกาแฟตัวนี้กับ Join Coffee three in one นั่นเองค่ะ แต่ทีนี้เนี่ย สำหรับคุณสมบัติต่อไปนอกจากกลิ่นหอม รสชาติกลมกล่อมนะคะ อร่อยชงได้ง่ายแล้วเนี่ยนะคะ ยังมีส่วนผสมหลายอย่างคุณผู้ชมค่ะที่ช่วยทำให้เวลาทานกาแฟแล้วเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าสุขภาพจะดีขึ้นเรื่อยๆแน่นอนค่ะ อย่างต่อมาเขามีมอนโรเนกตินนะคะ ก็คือจะช่วยนะคะที่ทำให้ไขมันเนี่ยมันจะไม่อุดตันนะคะ หรือไม่สะสมภายในร่างกายก็คือจะเป็นสารที่ช่วยทำให้มีไขมันที่ต่ำนั่นเองนะคะ นอกจากนี้ยังมีอินูลิน อินูลินเนี่ยช่วยในการขับสารพิษออกจากร่างกาย และช่วยทำให้ระบบขับถ่ายดีขึ้นด้วยบางคนนะ ยิ่งทานกาแฟยิ่งท้องผูกถูกต้องป่ะ แต่ว่ากาแฟตัวนี้นะคะจะช่วยทำให้ระบบในการขับถ่ายดีขึ้นเพราะมีอินูลินค่ะ นอกจากนี้ยังมีสารของ psyllium husk นะคะ psyllium husk เนี่ยจะช่วยในการลดไขมันในเลือดนะคะ แล้วก็ล้างสารพิษต่างๆ ภายในลำไส้ เหมือนเป็นการดีท็อกอะค่ะคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็ยังมีถั่วขาว ถั่วขาวนี่ส้มชอบมากเพราะว่าถั่วขาวเนี่ยนะ ส่วนใหญ่จะช่วยทำให้เราอิ่มเร็วและอิ่มนาน แต่ว่า ถั่วขาวตัวนี้ยังมีคุณสมบัติในการเผาผลาญไขมันที่สะสมอยู่ตามร่างกายด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีโครเมียมพิโคลิเนตนะคะที่ช่วยในการนะคะควบคุมนะคะน้ำตาลในเลือดด้วย ส่วน L-Carnitine และ L-Tartrate นะคะก็คือ L-Tartrate นะคะจะช่วยในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อต่างๆในร่างกายบางคนนะอย่างส้มเอางี้ยกตัวอย่างเลย ตัวเองอ่ะอาจจะไม่ชอบทานกาแฟแต่ชอบทานพวกชาเขียวชาเย็นอะไรอย่างงี้ป่ะพวกแบบเออชานมอย่างเงี้ยพวกเนี้ยค่ะคุณผู้ชมค่ะเวลาที่เราทานก็จะมีแต่พวกน้ำตาล มีแต่พวกครีมเทียมต่างๆเนาะโดยสารต่างๆที่เรากินอย่างเช่นชาเขียวมันจะน้อยมากๆเลยค่ะ แต่ว่าตัวนี้นะคะ เนื่องจากมี L-Carnitine และ L-Tartrate เนี่ยช่วยในการเสริมสร้างมวลกล้ามเนื้อภายในร่างกายไม่ให้ทานแล้วมีไขมันสะสม แต่จะช่วยทำให้ firm กระชับนะคะ แล้วก็กล้ามเนื้อแข็งแรงมากยิ่งขึ้นด้วย เอาเป็นว่าใครที่แบบทานแล้วออกกำลังกายด้วยแล้วชอบทานกาแฟนะส้มว่าตอบโจทย์นะคะ เอาล่ะคุณผู้ชมคะหนึ่งซองใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยนะบรรจุทั้งหมด เก้า ซองเล็กด้วยกันบอกเลยราคาถูกมาก ก่อนถ่ายเมื่อกี้คำนวณเรียบร้อยแล้วค่ะ ปกติราคาทั่วไปถ้าไม่ใช่สมาชิกของ Joy and Coin Joy Coffee ทรี in วัน เนี่ยนะคะสำหรับกาแฟปรุงสำเร็จรูปเนาะชนิดผงขนาด สิบห้า กรัมนะคะหนึ่ง packaging ใหญ่ๆ มีทั้งหมด เก้า ซอง ราคา หกสิบเอ็ด บาท ช่วยเอา เก้า หาร หกสิบเอ็ด บอกเลย ซองเล็กๆอะ่ะไม่ถึง เจ็ด บาทถูกมากเลยนะ กับกาแฟที่มีคุณภาพแบบนี้ และเป็นกาแฟที่อร่อยปรุงสำเร็จรูปคุณสามารถพกพาไปไหนก็ได้เพียงแค่ไปเติมน้ำร้อนแล้วก็สามารถชงกินได้เลยค่ะ แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมเป็นสมาชิกของ Joy and Coin นะคะ วันนี้ เจ ซี Store มีราคาพิเศษมาฝากกัน อาจจะเป็นราคาที่เท่ากันกับสมาชิกนะคะ ที่ยังไม่ใช่สมาชิกของ Joy and Coin คือ หกสิบเอ็ด บาท แต่ว่าคุณจะได้ พี วี ไปสะสม ถ้าเป็นคอกาแฟอยู่แล้วสามารถซื้อได้เลยนะคุณผู้ชมหรือว่าคือซื้อตุนก็ได้ถ้าเกิดทานอยู่แล้วทุกวันนะคือส้มว่ามันคุ้มค่าต่อการลงทุนมากๆสำหรับสุขภาพและคนที่รักกาแฟด้วยค่ะ ราคาสำหรับสมาชิกของ Joy and Coin หกสิบเอ็ด บาทเหมือนกัน แต่คุณจะได้ พี วี ไปสะสม หก พี วี คุณผู้ชมค่ะสนใจตอนนี้สั่งซื้อได้เลยกับแอปพลิเคชันสุดเลิศนะคะ เจ ซี เอ็ม Commerce ค่ะ หรือว่าคุณผู้ชมสนใจอยากจะไปซื้อตุนหรือ อยากจะเห็นสินค้าของเราจริงๆ เนาะ อยากจะมีไว้ไปบอกเพื่อนไปบอกต่อว่าสินค้าของ Joy and Coin กับ Joy Coffee ทรี in วัน มันดีขนาดนี้ สามารถตรงไปได้ที่ เจ ซี Shop ทุกสาขาทั่วประเทศและประเทศเพื่อนบ้านมีจำหน่ายแน่นอนค่ะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ หมดเวลาแล้วนะกับรายการ เจ ซี Store และพนักงานส้มลาไปก่อน สวัสดีค่ะ